ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกคนทุกท่านลูกๆหลานๆครับ เช้าวันนี้ครับเช้าวันนี้ 7 โมงกว่าๆครับ ได้นำลูกนกออกมาฝึกครับอายุกรงประมาณ 4 เดือนเศษๆยังไม่ถึง 5 เดือนครับ เมื่อกี้ก็ก่อนถ่ายคลิป เขาก็ปริปาก 4-5 คำครับ นกต่อก็อยู่บ้าน กำลังขันอยู่ล้นครับ เขาเริ่มเล่นแล้ว เรียก แล้วครับ เขากำลังเรียกอยู่ครับ อีกตัวหนึ่ง อายุกรง ไม่ถึงปีครับ เอามาฝึก ต่อพะเนียดครับ โอ้ยโทรศัพท์นี่ก็หรอก ไม่ได้เอาขาโทรศัพท์มา มือไม่นิ่งครับมือไม่นิ่งขออภัยด้วยครับ นกเขาชวาลงละ ลงโน่นลงตรงนั้น นกเขาชวาเมื่อกี้